สวัสดีพี่พี่ FC นะครับ ทำอะไรกันครับ เด็กน้อยครับ หาอะไรกัน ผมมาดูน้ำเหรอลูก ฮะไปดูน้ำกันไหม พี่แว่นปะ พี่แว่นมา โอ้พามาดูน้ำหลังบ้านนะครับ แม่น้ำมูลหลังบ้าน เป็นยังไงบ้างจะได้ อพยพหรือเปล่านะครับ โอ้ยไก่จะท่วมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นตาสิรอดมาเนาะปีนี้เนาะ น้ำก็ขึ้นหลายแท้ เนี่ย ฝั่งเซ็นทรัลอุบลก็ยัง ปิ่มปิ่มจะเข้าหลังมอราชธานีแล้วนะครับ น้ำมาทุกวันนะครับ เด็กน้อยไม่รู้จะ ได้อพยพหรือเปล่าต้องรอลุ้นตอนต่อไปนะครับ แต่ตอนนี้น้ำก็ขึ้นน้อยลงแล้ว ขึ้นแต่ละ50 60 เส้น บัดลงลง บัดลงลงแต่ละ1 เส้นวะโอ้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 แม่ดิกทำอะไรล่ะโอ้ นี่ก็เขาหลุมเล่นนะ พี่โอทำไมวันนี้ได้ออกมานั่งข้างนอกอะลูกทำไมได้มาเล่นข้างนอกอะครับ โอ้ก็อยากมาเล่นข้างนอกอะ มันเย็นสบายวันนี้ฝนไม่ตกเหรอ หืม โอ้แม่ดิกขุดอะไรเนี่ย โอ้ครับ โอ้ครับ โอ้สวัสดีป๊าป๊าหรือยังลูกวันนี้ ว่ามาจากทำงานโอ้สวัสดียังครับ ป้าซื้อโยเกิร์ตมาให้อ่ะ โอ้แม่ดิกได้นอนแล้วอ่ะเว้ย ดีกันนอนนะมันก็เย็นนะแต่ว่าบาโอนะมันมาขูดนะคือดีเลยอ่ะ มะละกอ ใกล้จะได้กินสุกแล้ว ขออย่าให้ฝนตกลงมาอีกเลยนะ นะโอเนาะ โอก็ไม่อยากให้ฝนตกอ่ะโอก็จะน้ำก็จะท่วมบ้านละโอก็จะ ไม่มีที่อยู่อีกแล้วล่ะ น้ำท่วมบ้านก็ต้องมา ทาสีทาอะไรหมดต้องเยอะ จะท่วมปีเดียว แล้วก็จะมาท่วมอีกก็ไม่ไหวแล้วนะโอเนาะ ตอแตเลยแล้วนะโอเนาะ อะไรจะท่วมบ่อยขนาดนั้นแล้วโอก็เกิดมา2 ปีก็จะมาท่วมอีกเป็น2 ปีก็ไม่ไหวแล้วแล้วโอก็เหนื่อยเกินไปแล้วล่ะ ต้องอพยพบ่อยๆไม่เอาแล้วล่ะใช่ไหมลูก โอก็เหนื่อยจริงๆล่ะโอ้ โอ้ยนานๆทีจะเห็นมานั่งเล่นกองทรายกัน ไม่มาเล่นกองทรายกันนานแล้วนะเนี่ย ไอ้เต้าน้อยนี่ แล้วพี่แว่นกินอะไรเนาะลูก แว่นกินหญ้าแว่นไม่ได้กินหญ้าโดนนะไม่ได้ออกมาจากเทื่อฝนมันตกอะ ฝนไม่ตก2 วันแล้วนะครับ ฝนไม่ตก2 วันแดดออกน้ำก็ขึ้นน้อยลง แต่ว่าน้ำกำลังไหลลงมาสมทบที่อุบล เยอะเลยนะครับ ขอกำลังใจให้โอ้หน่อยนะครับละโอ ขอกำลังใจให้โอ้กับแว่นหน่อยนะครับพี่ๆครับ แว่นอยากขุดเล่นกับแม่เหรอโอ้วันนี้อารมณ์ไหนเนี่ย พากันมานั่งเล่นกองทรายพี่ตังอะ พี่ตังชอบสันโดษอยู่คนเดียวไม่เข้าหมู่เข้าพวกเลย ข้าทำอะไรกันเนาะ โอ้ก็อยากนั่งอย่างเงี้ยรอตาตาเดี๋ยวตาตาก็มาล่ะ จะ6 โมงแล้วโอ้6 โมงแล้วลูก6 โมงแล้วนะครับไม่ไปรอตาตาหรอครับ โอ้ก็ยังไม่อยากไปแล้วโอ้กำลังเย็นสบายแล้วป๊าป๊าก็ไปรอเองสิ <laughs> หมอริโอ เฮ้ยทำไมหล่ออย่างนี้นะ อู้หล่อที่สุดแล้วละโอ้ โอ้ก็หล่อที่สุดอะโอ้เป็นผู้ชายคนเดียวแล้วโอ้ก็เลยหล่อละ <laughs> อาแว่นสวยหรือเปล่า อาแว่นสวย พี่ตังไม่เห็นมันไปไหนไม่รู้ แว่นน่ะก็เป็นคนช่วยอ่ะ โอ้ฮ่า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  เข้ามาประชุมกันเด็กน้อยเอาเป็นไรอ่ะ เอาห่วย ยังบาดนี่เป็นยังบาดนี่เอา กินหญ้าเยอะเกินไปเหรอลูก หนูไม่สบายเหรอลูก อะไร แม่ทำอะไร
ดูมะละกอมันสุก
ดูมะละกอสุกเหรอ ชุมนุมเนี่ยมาดูน้ำ ว่าน้ำจะท่วมหนูหรือเปล่าล่ะ แม่แนวไม่อยากให้น้ำท่วมเลยแม่แม่นไม่อยากไปอยู่หม่องอื่นนะมันบ่มีหม่องแลนเล่นเลยอะแว่นไม่อยากไปอะ โอ้ก็ไม่อยากไปแล้วโอ้ก็เลยมานั่งหน้าเศร้าล่ะ โอ้แม่ก็อย่ามาจับโอ้สิ ถ้าแม่จับโอ้แม่ก็ต้องจับแม่ดิกด้วยนะ ถ้างั้นไม่ครบแก๊งเอาไปละเฮ้ยคนเฮาเนี่ยเขากำลังประชุมกันอยู่ ประชุมว่าจะเอายังไงดีนะ จะไปอยู่กันตรงไหนดีล่ะถ้าน้ำมันท่วมล่ะโอ้ล่ะ โอ้ก็คิดหนักเลยล่ะแม่ล่ะโอ้ ไอ้ลูกนั่นไง แม่ไปชมวิวแล้ว มาชมวิวไหม ชมวิวน้ำไหมเนี่ยน้ำมันเยอะเกินไปละ วันนี้มันน้ำมันก็ไหลแรงอยู่นะเธอ โอ้ วิวสวยเกิน
น้ำเยอะเกิน
น้ำก็เยอะเกิน โอ้ยวิวสวยมากเลยเนี่ย กำแพงตาตายังไม่ได้ฉาบเลย ก็จะโดนน้ำท่วมอีกแล้ว สิมาท่วมคู่ปีก็บ่ไหวดอกเด้อ ข่อยก็สิอพยพหนีไปเลยเด้อบัดนี้ข่อยจะบ่กลับมาเลย ปะลูกยุงกัดนะไปรอตาตาได้แล้วครับ6 โมงแล้วครับลูก นี่ไงคุดนี่คุดดีแล้วอันนี้ไกบ่อยากไปเลยนะแม่แล้วมันเย็นที่สุดเลย พี่แว่นไปแล้ว ถางหญ้าไม่นานก็ขึ้นใหม่ โอ้ โอ้ก็นอนตรงนี้มันก็เย็นสบายแล้วจะมาให้โอ้ไปที่ไหนล่ะใช่ไหมแม่ดิก ดิกดิ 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 โอ้ขอมือหน่อยครับโอ้ครับ โอ้ เอา ขอมือหน่อยครับลูกครับครับเก่งจังเลยครับ ขอมือใหม่ครับลูกโอ้ครับ ขอมือใหม่ครับลูกขอมือครับโอ้ย เก่งจังวะ คนหล่อนี่ โอ้ก็หล่อละโอ้ก็เก่งด้วยละป๊าป๊าละโอ้ไม่เห็นมีอะไรมาให้โอ้กินเลยละวันนี้นะ โอ้ไม่กินโยเกิร์ตเหรอลูกพรุ่งนี้ค่อยกินเนาะ มันค่ำแล้ว โอ้มันก็หอมหอมล่ะ มันหอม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 อะไรลูก แม่กวาดบ้านนี่แม่ แม่ทำความสะอาดอยู่ ไปมันมืดแล้วลูกยุงมันกัดนะ โอ้พี่แว่นรอกินโยเกิร์ตแล้วเหรอ โอ้ โอ้ก็ไม่ยังไม่หิวเหรอ โอ้ยังไม่เห็นโยเกิร์ตเลยไปลูกไปกินโยเกิร์ตไหม ไปลุก นอนอยู่นี่ละ ไหนอะ โอ้มะละกอต้นนี้ โซลาร์เซลล์ แม่นทำอะไรอะลูกแม่นกระทากินโยเกิร์ตตั้งโดนละบ๊าบ้าเราคือบ่ให้กินจักเทื่อละ ไม่แม่นนะหิวอะไรได้เนี่ยแม่นก็มานั่งถ่าเลยอะแม่นแม่นไปเรียกพี่ตังมาหน่อยลูกพี่ตังไปไหนเนาะยายลืมเปิดไฟหรือเปล่า มันมืดๆนะ
ตัง
ตัง พี่ตังไปไหนโอ้ยเขาไปทำอะไรใต้ท้องรถพี่น้องเอ้ย
ออกมา
ออกมาแม่ลูกมากินโยเกิร์ตเร็วๆ โอ้ก็จะไปเรียกให้เองเหรอ โอ้โอ้จะไปรอตาตาละ6 โมงแล้วโอ้จะไปรอตาตาเฮ้ยอะไรวะ อะไรอะลูกโอ้ ตกใจหมดเลย ไปวิ่งออกกำลังกายเร็ว วิ่งออกกำลังกายเร็ว เอามาริโอไปไหนแล้วล่ะ มาริโอมาริโอโอ้ก็จะกิน โยเกิร์ตเหมือนกันพรุ่งนี้ค่อยกินนะลูกมันค่ำแล้ว เอ้าใครกินอาหารไม่หมดเนี่ย อุ้ย กินอาหารก็ไม่ให้มันหมดละโอ้ ไม่ต้องกินแล้วล่ะอิ่มแล้วพอแล้ว โอ้ก็อิ่มเกินไปแล้วโอ้ก็ไม่กินแล้ว
ตาก
ไม่ต้องเดินตามก้นยายหรอก เดี๋ยวยายก็ออกมาลูก ครับ เดี๋ยวยายก็ออกมานะครับ ฮ่ายายปิดประตูลัด เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะนายแม่นนาสวัสดีค่ะ พี่ๆเอ้ย